การที่ประเทศลาวถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในปี 2025 พร้อมคำโปรยแรงในโลกออนไลน์ว่า ลาวขึ้นอันดับ 4 ของโลกประเทศน่าเที่ยวที่สุด 2025 ทำให้หลายคนรู้สึกทั้งประหลาดใจและสนใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศที่เพื่อนบ้านอาเซียนหลายคนยังมองว่าเล็กและเงียบสงบกว่าประเทศท่องเที่ยวชื่อดังอื่นๆ อย่างไทยเวียดนามญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้การจัดอันดับครั้งนี้ถูกอ้างอิงมาจากการคัดเลือกของ Lonely Planet ซึ่งเป็นสื่อท่องเที่ยวระดับโลกที่มีอิทธิพลต่อเส้นทางและกระแสนักเดินทางทั่วโลกอย่างล้นหลาม Alphabetical Report Best in Travel 2025 จัดให้ลาวติดอันดับต้นๆในหมวด ประเทศที่ต้องไปเยือนให้ได้ในปี 2025 ซึ่งถือเป็นหมวดสำคัญที่เน้นความโดดเด่น ความคุ้มค่าความเป็นเอกลักษณ์และประสบการณ์ใหม่ๆที่ไม่ธรรมดาหลายกระแสตีความว่านี่คือสัญญาณว่าลาวกำลังกลายเป็น ดาวรุ่งของเอเชีย ในตลาดการท่องเที่ยวโลกและทำให้ชื่อเสียงของประเทศเล็กๆริมแม่น้ำโขงแห่งนี้เปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างน่าสนใจ เหตุผลหนึ่งที่ทำให้ลาวถูกยกขึ้นมาจับตามองคือเสน่ห์ความเป็นประเทศที่ยังคงความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ วิถีชีวิตดั้งเดิมและความเงียบสงบที่หาได้ยากในโลกยุคปัจจุบัน นักท่องเที่ยวจำนวนมากกำลังมองหาประสบการณ์ที่ไม่ซ้ำใคร ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมาก หรือเมืองใหญ่ที่วุ่นวายการเดินทางไปลาวทำให้หลายคนรู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปในยุคที่การท่องเที่ยวยังคงความเป็นธรรมชาติ และผู้คนยังคงใช้ชีวิตเรียบง่าย ทว่าภายในความเรียบง่ายนั้นแฝงความงดงามที่ไม่ต้องพยายามปรุงแต่ง เมืองสำคัญอย่างหลวงพระบางวังเวียงปากเซล้วนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและให้ความรู้สึกแตกต่างจากเมืองท่องเที่ยวทั่วไปแบบชัดเจน จึงไม่น่าแปลกใจที่ Lonely Planet มองว่าลาวตอบโจทย์เทรนด์การท่องเที่ยวยุคใหม่อย่าง Slow Travel หรือการเดินทางช้าๆเพื่อดื่มด่ำทุกความรู้สึก หลวงพระบางเมืองมรดกโลกที่ขึ้นชื่อเรื่องวัดวาอารามเก่าแก่ สถาปัตยกรรมผสมผสานระหว่างลาวและฝรั่งเศส และบรรยากาศริมน้ำที่สงบเงียบยังคงเป็นหัวใจการท่องเที่ยวลาวเสมอ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เคยไปเยือนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเมืองนี้เป็นหนึ่งในสถานที่ที่โรแมนติกที่สุดในอาเซียน เต็มไปด้วยแสงสีทองยามเช้าเสียงระฆังวัดกลิ่นกาแฟและความนุ่มนวลของวิถีชีวิตแบบลาวดั้งเดิม ไม่ว่าจะเป็นพิธีตักบาตรข้าวเหนียวที่เงียบสงบ หรือการเดินเล่นริมโขงในยามเย็น ทุกอย่างเป็นภาพที่จับใจและเรียบง่ายแต่ทรงพลัง เมื่อนำเสน่ห์เช่นนี้ไปเทียบกับเมืองท่องเที่ยวใหญ่ที่ถูกพัฒนาจนเต็มขนาดในหลายประเทศแล้ว ลาวจึงโดดเด่นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดในมุมมองของนักเดินทางสมัยใหม่ อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือการเติบโตเชิงโครงสร้างพื้นฐานด้านการเดินทาง โดยเฉพาะโครงการรถไฟความเร็วสูงลาวจีนที่เปิดให้บริการในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทำให้ลาวไม่ใช่ประเทศที่เข้าถึงยากเหมือนในอดีตอีกต่อไป เส้นทางรถไฟสายนี้ช่วยให้การเดินทางข้ามเมืองใหญ่ เช่นหลวงพระบางเวียงจันทน์และเมืองต่างๆในจีนตอนใต้เป็นเรื่องง่ายขึ้นมากนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางข้ามพรมแดนในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ซึ่งถือเป็นการเปิดประตูใหม่แห่งการท่องเที่ยวที่ลาวไม่เคยมีมาก่อน การเข้าถึงที่ง่ายขึ้นยังช่วยเพิ่มโอกาสดึงดูดกลุ่มนักท่องเที่ยวจากยุโรป จีนและเกาหลีใต้ได้มากขึ้นตามไปด้วย นอกจากหลวงพระบางวังเวียง คืออีกเมืองที่ผลักดันชื่อเสียงของลาวให้ดังขึ้นในกลุ่มนักท่องเที่ยวแนวผจญภัย วังเวียงเคยมีภาพลักษณ์เป็นเมืองปาร์ตี้ แต่หลังการปรับปรุงหลายด้านเมืองนี้กลายเป็นจุดหมายที่ขึ้นชื่อเรื่องความงดงามของภูเขาหินปูน แม่น้ำซองอันโด่งดัง และกิจกรรมผจญภัยเช่นปีนเขาพายคายักล่องห่วงยางและบินบอลลูนลอยฟ้าเหนือทุ่งหญ้าและแม่น้ำ ถือเป็นหนึ่งในภาพที่ผู้คนนำมาแชร์ในโซเชียลมีเดียบ่อยที่สุดในปี 2024 ถึง 2025 ความสวยงามแบบธรรมชาติ 100%นี่เองทำให้วังเวียงติดอันดับเมืองน่าเที่ยวในอาเซียนหลายสำนัก และช่วยสร้างความโดดเด่นให้ลาวมากขึ้นในตลาดโลก แม้ลาวว่าจะถูกจัดอันดับ 4 ประเทศน่าเที่ยวที่สุด 2025 แต่ก็ต้องทำความเข้าใจว่าอันดับนี้มาจากการประเมินแบบเชิงภาพรวมของประสบการณ์ท่องเที่ยว ไม่ใช่จำนวนคนเที่ยวจริงหรือรายได้ท่องเที่ยว ทำให้บางคนเข้าใจผิดและคิดว่าลาวกำลังแซงประเทศใหญ่อย่างญี่ปุ่นหรืออิตาลีในด้านจำนวนผู้มาเยือน แต่นั่นไม่ใช่ความหมายขององค์การจัดอันดับจาก Lonely Planet แต่เป็นการยกย่อง เสน่ห์เฉพาะตัวและความคุ้มค่า มากกว่าจะเป็นตัวเลขทางเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวลาวยังคงเติบโตในระดับที่ถือว่าเร็ว โดยเฉพาะปี 2024 ที่ลาวถูกจัดว่ามีการเติบโตของภาคท่องเที่ยวอยู่ในกลุ่ม 20 อันดับแรกของโลกถือเป็นตัวเลขสำคัญที่แสดงว่าประเทศนี้กำลังได้รับความสนใจมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในด้านความคุ้มค่าลาวเป็นหนึ่งในประเทศที่ถูกยกย่องว่าใช้จ่ายไม่สูงเมื่อเทียบกับประสบการณ์ที่ได้รับ ค่าครองชีพไม่แพงอาหารพื้นเมืองรสชาติอร่อยและมีเอกลักษณ์ เช่นลาบลาวข้าวเหนียวน้ำตกปลาและกาแฟลาวที่ขึ้นชื่อว่าสายเข้มต้องหลงรัก อีกทั้งที่พักและกิจกรรมท่องเที่ยวมีหลากหลาย ตั้งแต่ราคาประหยัดจนถึงระดับพรีเมียม ทำให้ลาวเหมาะกับทั้งแบ็คแพคเกอร์และนักท่องเที่ยวสายชิลที่ต้องการพักผ่อนแบบไม่ต้องใช้งบมาก ประสบการณ์เช่นนี้กลายเป็นหนึ่งในเหตุผลที่นักเดินทางจำนวนมากเลือกกลับไปเที่ยวลาวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในด้านวัฒนธรรมลาวเป็นประเทศที่รักษาเอกลักษณ์ของตนเองได้อย่างน่าชื่นชม ไม่ว่าจะเป็นภาษาอาหารประเพณีชุมชน หรือวิถีชีวิตความเป็นอยู่ความเป็นมิตรของคนลาวคืออีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวต่างชาติพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทำให้รู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย การเดินทางท่องเที่ยวในลาวจึงมีบรรยากาศของความเป็นกันเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายประเทศเริ่มขาดหายไปเมื่อการท่องเที่ยวเติบโตอย่างรวดเร็วเกินไป ลาวจึงได้เปรียบตรงนี้เพราะยังสามารถรักษาความเป็นตัวตนแบบดั้งเดิมไว้ในขณะที่ค่อยๆ พัฒนาตามสมัยใหม่อย่างสมดุล อีกเรื่องที่มีผลต่อภาพลักษณ์ของลาวคือความใส่ใจด้านการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน นักเดินทางจากยุโรปและอเมริกากำลังให้ความสำคัญกับแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ทำลายธรรมชาติ ลาวมีพื้นที่ป่าอนุรักษ์หลายแห่งที่ยังคงความสมบูรณ์ เช่นป่าดงพญาเย็น ลำโดมป่าแห่งอัตตปือ และอุทยานต่างๆ ที่เริ่มมีบทบาทมากขึ้นในการดึงดูดสายรักธรรมชาติ เหล่านี้เป็นปัจจัยที่ทำให้ลาวถูกมองว่าเป็นหนึ่งในจุดหมายที่มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม และสอดคล้องกับแนวคิด Green Travel ซึ่งกำลังเป็นเทรนด์ใหญ่ระดับโลก แม้ลาวจะถูกยกให้เป็นหนึ่งในประเทศที่ต้องไปเยือนปี 2025 แต่ก็มีความท้าทายบางอย่างเช่นระบบบริการที่ยังไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ การเดินทางระหว่างเมืองบางแห่งยังคงต้องใช้เวลา หรือบริการอินเทอร์เน็ตที่ไม่เร็วเท่ากับประเทศเพื่อนบ้าน แต่ด้วยความเป็นประเทศที่เพิ่งเริ่มเติบโตด้านการท่องเที่ยว จึงทำให้ข้อจำกัดเหล่านี้ได้รับการให้อภัยจากนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ เพราะพวกเขามองหาความเรียบง่ายมากกว่าความหรูหรา แต่ถึงอย่างนั้นรัฐบาลลาวก็ยังคงพยายามพัฒนายกระดับโครงสร้างพื้นฐานแบบค่อยเป็นค่อยไป เพื่อให้ประเทศรองรับนักท่องเที่ยวจำนวนมากขึ้นในอนาคตโดยไม่กระทบความเป็นธรรมชาติที่เป็นจุดขายหลัก เมื่อมองภาพรวมทั้งหมดแล้วการที่ลาวได้รับการจัดอันดับสูงในปี 2025 ไม่ได้เป็นเพียงกระแสหรือคำโปรโมทที่ฟังดูเกินจริง แต่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญของประเทศเล็กๆ แห่งนี้ที่สามารถรักษาเอกลักษณ์ธรรมชาติ วัฒนธรรมและวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเอาไว้ได้อย่างสวยงาม พร้อมทั้งใช้โอกาสจากเทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐานใหม่ๆ ในการเปิดรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ลาวกำลังเปล่งประกายในแบบของตนเอง ไม่ได้แข่งขันกับประเทศใหญ่ ๆ ในด้านความอลังการแต่ชนะใจนักเดินทางด้วยความจริงใจ ความสงบความคุ้มค่าและความงามที่ไม่มีการปรุงแต่ง เป็นเสน่ห์ที่หาไม่ได้ง่ายๆ ในโลกที่เต็มไปด้วยการพัฒนาอย่างรวดเร็ว หากมีประเทศใดที่ควรไปเยือนก่อนที่ความเงียบสงบนี้จะเปลี่ยนไป ลาวคือหนึ่งในตัวเลือกที่สมควรอยู่ในลิสต์ของทุกคนในปี 2025 อย่างไม่ต้องสงสัย